มานั่งทะเลยามเช้ากับลักกี้ หนึ่งตัวได้หนึ่งคน ดูแลไม่ทั่วถึง เพราะแต่ละตัวนี่
เข้าไปใกล้
จะต้องดูแลเป็นพิเศษอย่างลักกี้เขาเดินไม่ได้ครับ แต่ถ้าเป็นพวกตัวเล็กๆเขาก็ดื้อมาก เราไม่สามารถที่จะดูแลได้หนึ่งคนก็ต้องดูแล เขาได้ทีละหลายๆตัว เพราะฉะนั้นต้อง บางส่วนถ้าเราดูแลไม่ได้ต้องขังไว้ก่อน แล้วก็พาออกมาเดินเล่นทีละตัว พามาสูดอากาศ เพราะว่ากำลังคนเรามีแค่นี้ เราไม่สามารถที่จะ ดูแลเขาได้ทั้งหมด เพราะว่าบางทีมันก็อันตราย เพราะว่ามันอยู่ติดริมถนนนะ ติดริมถนนเลย แล้วก็ที่นี่ก็มีหมาเจ้าถิ่นด้วย แล้วก็กลัวว่าเขาจะกระทบกระทั่งกัน
ไม่กี่กิโลแต่ว่า
มีหมาเจ้าถิ่นอยู่ค่อนข้างมาก ที่นี่เขาปล่อยเสรีเหมือนกัน แต่มันก็เป็นธรรมชาตินะครับ โลกเรานี่ต้องอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ เราเกิดมาพร้อมกันบนโลกใบนี้ ลักกี้เขาฟินมากนะครับ ดูหน้าเขานะครับ ฟินมาก
ตอนคิดว่าไงกระจายน้ำ
น่าฟินมากครับ
แต่ว่าน้ำมันสะอาด นอก
ตื่นมาตั้งแต่ตี 5แล้วครับ บรรยากาศยามค่ำคืน เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเป็นชุด ตัวเล็กออกมาบ้างครับ